สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อว่าเกาะแมลงยักษ์ ผลงานของยาสุทากะฟูจิมิ ซึ่งมีทั้งหมด 6 เล่มจบนะคะ และเล่มนี้เป็นเล่มที่ 4 ค่ะ ความเดิมจากเล่มที่ 3 มุซึมิแนะนำให้พวกเขาเดินทางในตอนกลางคืน เพราะแมลงไม่ออกหากินในเวลานั้น ขณะเดินไปเธอก็เช็คความชื้นของอากาศไปด้วย ก่อนที่เธอจะได้บอกบางอย่างกับมาริกะที่เดินนำหน้า เธอซึ่งเดินรั้งท้ายก็ถูกเรียวพาตัวออกไปลวนลาม แต่ชิโตเซะและไข่ก็เข้ามาช่วยได้ทัน จากนั้นก็มีคนเห็นแสงไฟนึกว่ามีกลุ่มคนรอดชีวิต ปรากฏว่าพวกเขาถูกหิ่งห้อยจู่โจม และวิ่งกระจัดกระจายไป พวกมาริกะเข้าไปหลบในกระท่อม โดยปล่อยอายุมิและมามิไว้ข้างนอก พวกมุสึมิตามมาเจอเลยช่วยรวมทุกคนไว้แล้วราดแอลกอฮอล์เป็นวงรอบพวกเขาป้องกันหิ่งห้อย แม้มุสึมิจะใช้ไฟฉายสื่อสารกับหิ่งห้อยได้ แต่ก็เพียงไม่นานถูกจู่โจมอีกครั้ง และพวกเขาก็สูญเสียอายุมิไป เมื่อออกเดินทางกันต่อใกล้ถึงจุดหมาย มิโนว่าเป็นคนแรกที่ถูกแมงมุมโจมตี จากนั้นมาริกะก็กำลังไปที่บันไดจะปีนขึ้นเขา ก็ถูกแมงมุมจัดการ โนซุมิจะเข้าไปช่วยแต่ชิโตเซห้ามเอาไว้ พวกเขากำลังตกในอันตราย มุสุมิจึงเข้าไปช่วยและให้คนทั้งคู่รีบวิ่งหนีทำให้เธอถูกจับตัวไปแทน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยมังงะกันต่อ ลูน่าขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอย2ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังเกาะแมลงยักษ์เล่มที่4ในขณะที่แมงมุมมัวแต่จัดการเหยื่อที่ได้ไป คนอื่นๆจึงสามารถหนีขึ้นบันไดไปได้ เมื่อไปถึงด้านบนก็มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ ซึ่งพวกเขาก็รีบเข้าไปทันที จากนั้นอาซึชิก็หัวเราะออกมา เพราะดีใจที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ และในตอนนั้นเองชิโตเซก็บอกให้ทุกคนหาอาวุธ และออกไปช่วยมุซุมิและมาริกะ แต่อาซึชิกลับบอกว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเด็ดขาด โนซุมิจึงบอกว่าที่ทุกคนรอดมาได้ก็เพราะมาริกะ และทำไมถึงไม่คิดจะไปช่วย ซึ่งเขายังยืนยันคำเดิมอยู่แบบนั้น แต่ชิโตเซะไม่ฟัง และบอกว่าจะออกไปช่วย อาซึชิจึงหันไปบอกมิซึซุให้จับชิโตเซะไว้ ซึ่งเธอก็รีบจับชิโตเซะมัดไว้กับเสาทันที หลังจากทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของอาซึชิ เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย และในตอนนั้นเอง ใครก็ได้ยินเสียงของโนซุมิดังมาจากข้างนอก ซึ่งเป็นเสียงของเธอเรียกชื่อเขา เขาจึงเปิดประตูออกไปแล้วถามว่าเธอเรียกเขาทำไม เธอจึงบอกว่าเธออยากออกไปช่วยมาริกะ และเธอเชื่อว่าเขาเองก็อยากไปช่วยมุซุมิเหมือนกัน แต่แม้จะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ไว้ใจเธอ เพราะเธอเคยทิ้งอายุมิและมามิมาแล้ว ได้ยินเขาพูดแบบนั้นเธอจึงเข้าไปกอดเขาก่อนจะขอร้องให้เขาพาเธอไป และบอกว่าจะยอมทำทุกอย่างถ้าเขายอมช่วย ว่าแล้วเธอก็เอาตัวเข้าแลก ระหว่างนั้นเธอก็ขอให้เขาออกไปช่วยมาริกะและมุสุมิไปด้วยด้านมุสุมิตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าตัวเองอยู่ใต้ดินซึ่งเธอเชื่อว่ามันคือรังของแมงมุมอย่างแน่นอนและในตอนนั้นเองมาริกะก็ถามขึ้นว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนกันแน่เธอจึงบอกว่าตอนนี้แมงมุมมันกินมิโนวาอิ่มไปแล้วดังนั้นพวกเธอจึงเป็นแค่อาหารที่ถูกถนอมเอาไว้พอได้ยินแบบนั้นมาริกะก็ดิ้นรนพร้อมก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมอยู่แบบนี้เด็ดขาดเพราะต้องกลับไปช่วยนักเรียนของเธอแต่พอทำแบบนั้นใยแมงมุมที่พันร่างของเธออยู่ก็แน่นขึ้นเห็นแบบนั้นมุสึมิก็บอกให้หยุดดิ้นเพราะใยถูกออกแบบมาให้กลืนร่างของเหยื่อยิ่งถ้าดิ้นมันจะรัดแน่นมากขึ้นได้ยินแบบนั้นมาริกะก็นิ่งไปซึ่งในตอนนั้นมุสุมิก็ตั้งใจไว้ว่าจะต้องหาทางหนีออกไปให้ได้ก่อนที่มันจะหิวในขณะเดียวกันไคและโนโซมิก็มาถึงทางเข้ารังของแมงมุมแล้วพวกเขามองสถานการณ์โดยไม่ลืมวิเคราะห์ว่าจะเข้าไปยังไงซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ไคหยิบเอาบานหน้าต่างมาด้วยด้านมุสุมิเริ่มชินกับความมืดแล้วแต่ในตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงบินลอยมาไกลๆและเธอก็เชื่อว่านั่นจะเป็นแอมโมฟิล่าอย่างแน่นอน ตอนที่ 23 เสียงของแอมโมฟิล่าทำให้แมงมุมแตกตื่นและรีบวิ่งออกจากรังไปข้างนอกซึ่งพอออกไปได้มาริกาก็บอกให้มุสุมิรีบหนีแต่มุสุมิก็บอกว่าให้นิ่งไว้ก่อนนั่นเพราะแม้จะมีเสียงบินของแอมโมฟิล่าแต่กลับไม่เห็นตัวมันซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากในขณะเดียวกันไคและโนโซมิกำลังเคลื่อนไหวโดยมีไคเป็นผู้นำซึ่งโนโซมิก็ได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไคจึงบอกว่าครั้งก่อนเขาได้บันทึกเสียงแอมโมฟิล่าไว้จึงนำมาเปิดในตอนนี้ซึ่งบานหน้าต่างก็ต้องช่วยกระจายเสียงจากโทรศัพท์ได้เป็นอย่างดีเมื่อมาถึงตำแหน่งที่ต้องการเขาก็เปิดเสียงอีกครั้งซึ่งนั่นทำให้แมงมุมเริ่มวิ่งอีกครั้งมุสุมิจึงบอกให้มาริกะอยู่นิ่งๆเอาไว้ระหว่างนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าเสียงบินมาจากพื้นดินเธอจึงพยายามมองหาและในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงใครตะโกนบอกว่าจะมาช่วยว่าแล้วก็รีบวิ่งไปทันทีซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มุสุมิและมาริกะถูกลากมาพอดีหลังจากได้ตัวแล้วไคก็ใช้ไฟลนบนคัตเตอร์แล้วตัดใยออกให้มุสุมิแต่เพราะมันเหนียวมากจึงต้องใช้เวลาพอสมควรแม้ว่าเธอจะเร่งให้เขารีบจัดการแล้วก็ตามซึ่งทันทีที่ตัดใยแมงมุมได้แมงมุมก็ออกวิ่งอีกครั้งจนมาริกะถูกลากออกไปเห็นแบบนั้นโนโซมิก็เปิดเสียงของเอโมฟิล่าอีกครั้งโดยไม่ฟังเสียงห้ามของมุสุมิเลยและเพราะแบบนั้นแมงมุมจึงตกใจมากกว่าเดิมจนทำให้มาริกะต้องทนอยู่กับความทรมานโดยไม่นานจากนั้นใยแมงมุมก็รัดร่างของเธอแรงขึ้นจนสุดท้ายร่างของเธอก็ขาดกระจุยเป็นชิ้นๆเห็นแบบนั้นโนโซมิก็ตะโกนจนสุดเสียงก่อนจะหยิบหัวของมาริกะขึ้นมากอดเอาไว้ทั้งน้ำตาในขณะเดียวกันมุสุมิก็บอกไคว่าเสียงของเอโมฟิล่าทำให้แมงมุมตกอยู่ในอาการตกใจซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นวิธีเดียวที่เขาคิดได้โดยถ้าช่วยเธอได้แล้วจะถามวิธีการจัดการต่อไปพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกให้รีบไปที่กำแพงเพราะเธอจะตอบโต้แล้ว ตอนที่ 24 ไคจับมือโนโซมิวิ่งไปรอบๆเพื่อหนีแมงมุม ในขณะเดียวกันมูซุมิก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงเพราะตั้งใจว่าจะเล่นงานแมงมุมเมื่อได้ความสูงที่พอดีแล้วเธอก็ตะโกนบอกไข่ว่าให้ล่อมันเข้ามาใกล้เธอเมื่อได้จังหวะเธอก็กระโดดขึ้นไปบนหลังของแมงมุมจากนั้นก็ตะโกนบอกให้ไข่หนีไปให้ไกลเพราะเธอจะจัดการกับแมงมุมด้านอาซูชิบอกให้ทุกคนออกไปยืนทางด้านนอกให้เป็นระเบียบนั่นเพราะเขาจะแจกอาหารให้กับทุกคนแต่พอได้รับแล้วมิซูซุกลับไม่พอใจเพราะมันเป็นเพียงแค่ขนมชิ้นเดียวเท่านั้นซึ่งอาซูชิกลับบอกว่าเธอต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่ได้รับมันว่าแล้วก็หันไปบอกคนอื่นๆให้มาต่อแถวเพื่อรับอาหารได้ยินแบบนั้นคาซึมิก็ถามว่าเขากำลังตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ เขาจึงเดินเข้าไปหาเธอพร้อมกับบอกว่าเขาจะเป็นผู้นำของกลุ่มคนนี้และทุกคนจะต้องเชื่อฟังเขาซึ่งถ้าใครช้าหรือเป็นภาระจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นและถ้าเขายังยืนยันแบบเดิมเมื่อกลับออกไปได้เขาก็จะเป็นฝ่ายถูกเล่นงานแทนเขาจึงบอกอีกว่าเธอจะทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าเธอรอดไปจากเกาะนี้ไม่ได้ พอถูกขู่แบบนั้นเธอก็ยอมรับว่าเธอยังคงต้องการอยู่กับคนกลุ่มนี้ต่อไปเขาจึงบอกว่าถ้าเธอจะอยู่เธอจะต้องกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาซึ่งขั้นแรกเธอจะต้องถอดเสื้อผ้าออกให้หมดได้ยินแบบนั้นเธอก็นิ่งไปเขาจึงหันไปขู่คาโยและมามิให้ช่วยกันถอดเสื้อผ้าของเธอออกถ้าไม่อยากโดนด้วยซึ่งทั้งสองก็รีบทำตามทันทีและไม่นานจากนั้นคาซึมิก็อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของชิโตเซตลอดเวลาระหว่างนั้นเธอก็วิเคราะห์ว่าอาซึชิเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแม้ก่อนหน้านี้เขาจะไม่ใช่คนดีมากนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลายมาเป็นคนแบบนี้ซึ่งก็ไม่ต่างกับมาริกะก่อนหน้านี้เลยและในตอนนั้นเองก็มีฝูงแมลงปีกแข็งบินเข้ามาเห็นแบบนั้นทุกคนก็ตกใจเพราะคิดว่านี่คือเขตปลอดภัยไม่นานจากนั้นพวกมันก็เข้ามารุมพวกเขาและเพราะไม่มีใครรู้วิธีจัดการคนกลุ่มนี้จึงเป็นเพียงกลุ่มคนที่กำลังเอาชีวิตรอดด้านชิโตเซะที่เห็นคนอื่นๆกำลังดิ้นรนเธอก็คิดได้ว่าเธอรู้วิธีจัดการพวกมันแต่เธอก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหมเพราะถึงแม้ก่อนหน้านี้เธอจะถูกโหวตให้เป็นผู้นำแต่ผู้นำที่แท้จริงกลับเป็นมุสุมิแต่ถึงแบบนั้นเธอต้องลองดูก่อนคิดได้แบบนั้นเธอก็ตะโกนบอกให้มิซูซุปล่อยเธอเพราะเธอรู้วิธีจัดการแมลงเหล่านั้นซึ่งมิซูซุก็รีบปล่อยเธอทันทีเมื่อได้รับอิสรภาพเธอก็รีบตะโกนบอกว่าถ้าใครอยากรอดไปได้ให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด ตอนที่ 25 มุสุมิได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ด้านบนกำแพงจึงคิดได้ว่าเธอไม่ควรมาเกาะแมงมุมเล่นอยู่แบบนี้ซึ่งพอคิดได้แบบนั้นเธอก็รีบจัดการแมงมุม โดยการใช้ใยของมันที่เธอเตรียมมาด้วยในการรัดไปรวมขาของมันที่กำลังวิ่งอยู่เธอจับใยมามัดเป็นห่วงแล้วหย่อนลงไปข้างหน้าเพื่อให้มันคล้องขาของแมงมุมซึ่งใช้เวลาไม่นานเธอก็สามารถมัดตัวของมันโดยใช้แรงของมันไว้ได้สำเร็จสุดท้ายมันก็นิ่งอยู่พอเป็นแบบนั้นเธอก็ลงจากหลังของมันก่อนจะไปยืนอยู่บริเวณช่วงหน้าท้องของมันในตอนที่มันยกตัวขึ้นซึ่งพอมันเห็นเธอมันก็ตั้งใจจะใช้เขี้ยวเล่นงานเธอแต่เพราะเธอรู้อยู่แล้วเธอจึงหลบออกได้ทันและนั่นก็ทำให้เขี้ยวของมันฝังลงไปบนหน้าท้องของตัวเองจนล้มลงเมื่อเห็นแบบนั้นใครก็บอกโนโซมิว่าตอนนี้พวกเขาปลอดภัยแล้วสามารถออกจากที่ซ่อนได้ว่าแล้วก็เดินไปหามูซุมิก่อนจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมงมุมตัวนั้นเธอจึงบอกว่าแมงมุมชนิดนี้ถูกเรียกอีกชื่อว่าแมงมุมฆ่าตัวตายซึ่งเกิดขึ้นในตอนที่มันใช้ประสาทสัมผัสบริเวณหน้าอกและเธอก็ทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นเธอจึงรู้สึกผิดอยู่ในตอนนี้เขาจึงบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเพราะมันต้องการที่จะฆ่าเธอก่อนจากนั้นก็ถามว่าทุกคนที่อยู่ข้างบนปลอดภัยดีใช่ไหมได้ยินแบบนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ก่อนจะรีบวิ่งขึ้นบันไดไปทันทีโดยมีไคและโนโซมิตามขึ้นไปด้วยโดยระหว่างนั้นโนโซมิก็คิดว่าคนที่ควรตายคือมุซุมิไม่ใช่มาริกะด้านกลุ่มของจิโตเซะถอดเสื้อผ้าออกตามคำสั่งของเธอโดยระหว่างนั้นเธอก็บอกว่าแมลงปีกแข็งพวกนี้ต้องการเหงื่อในการสร้างอาหารดังนั้นทุกคนจึงต้องถอดเสื้อผ้าแล้วรีบอาบน้ำให้เรียบร้อยซึ่งหลังจากทุกคนจัดการตัวเองเสร็จก็ไปซ่อนหลังต้นไม้แล้วลอบมองแมลงปีกแข็งที่กำลังรุมเสื้อผ้าของทุกคนอยู่ระหว่างนั้นอาซูจิก็ถามอีกว่าตอนนี้พวกเขาหาวิธีไม่ให้แมลงรุมได้แล้วแต่อะไรคือขั้นตอนต่อไปได้ยินแบบนั้นชิโตเซะถึงกับนิ่งไปเพราะกำลังหาวิธีอยู่ว่าจะเอาเสื้อผ้ากลับคืนมาได้ยังไงและในตอนนั้นเองเสียงของมุซุมิที่กำลังตะโกนเรียกเธอก็ดังขึ้นเธอจึงหันกลับไปมองพร้อมๆกับแมลงปีกแข็งที่กำลังวิ่งเข้าไปหามุซุมิเห็นแบบนี้เธอจึงตะโกนเตือนทันที ตอนที่ 26 แมลงปีกแข็งเปลี่ยนเป้าหมายจากเสื้อผ้าไปหาพวกมูซุมิที่เข้ามาใหม่แต่พวกเขาก็สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะมูซุมิบอกว่าพวกมันไม่สามารถบินเป็นแนวตรงได้จึงรู้ว่าควรจะหลบไปในทิศทางไหนเมื่อพวกเขาไล่พวกมันได้มันก็กลับไปรวมตัวกันที่เสื้อผ้าเหมือนเดิมโดยมุซุมิอธิบายไว้ว่ามันต้องการโปรตีนจากเหงื่อใครจึงถามว่าควรจัดการยังไงเธอจึงชี้ไปที่ศาลเจ้าพร้อมกับบอกว่าให้เข้าไปดูว่าใต้ศาลเจ้ามีไม้สนอยู่ไหมถ้ามีก็จุดไฟทำเป็นคบเพลิงได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบมุดเข้าไปทันทีอีกด้านมุซุมิก็เข้าไปในศาลเจ้าก่อนจะพบกับฐานธูปจำนวนหนึ่งเธอจึงจุดมันขึ้นมาจนทำให้ควันกระจายไปทั่วเมื่อเป็นแบบนั้นเธอจึงบอกให้คนอื่นๆเข้ามาหลบด้านในซึ่งทุกคนก็ทำตามมีเพียงโนโซมิเท่านั้นที่ยังนั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมจนเดินแมลงเข้ามารุมเห็นแบบนั้นชิโตเซก็บอกให้เธอถอดเสื้อผ้าออกแล้วไปอาบน้ำแต่พอเห็นเธอยังนิ่งก็รีบเข้าไปช่วยตามด้วยมูซุมิที่ต้องการช่วยชิโตเซอีกทีหนึ่งเพราะเห็นว่าตัวแห้งแล้วในขณะเดียวกันใครก็เห็นไม้สนและได้นำมามัดติดกันก่อนจะติดไฟขึ้นมา จากนั้นก็ออกมาข้างนอกซึ่งพอเห็นว่าพวกมูซุมิกำลังถูกแมลงรุมอยู่ก็รีบถามว่าเขาควรทำยังไงต่อไปซึ่งเธอก็บอกว่าให้เขาดับไฟและปล่อยให้ควันกระจายออกมาเขาจึงรีบทำตามทันทีซึ่งพอควันกระจายไปทั่วแมลงก็ค่อยๆบินออกไปมุซุมิจึงเข้าไปดึงแมลงตัวสุดท้ายที่เกาะโนซุมิอยู่ออกไปก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปในศาลเจ้าส่วนไคก็ทิ้งไม้สนเอาไว้ก็จะตามเข้าไปถึงข้างในได้จิโตเซก็เข้าไปกอดมุซุมิเอาไว้ด้วยความดีใจที่เธอยังไม่ตายไม่นานจากนั้นไข่ก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าแมลงได้หายไปหมดแล้ว ตอนที่ 27 พวกมาซูมิเปิดประตูออกไปดูว่าแมลงไปหมดแล้วหรือยังซึ่งก็เห็นได้ว่าพวกมันกำลังบินออกไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆเห็นแบบนั้นทุกคนก็หันไปถามมุซุมิว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมพอเธอบอกว่าใช่ก็พากันดีใจยกใหญ่ในตอนนั้นเองไข่ก็ถามว่าพวกแมลงปีกแข็งไม่ชอบกลิ่นควันใช่ไหมเธอจึงบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียวเพราะเดิมทีในควันธูปและไม้สนจะมีสารที่แมลงไม่ชอบอยู่พอมันได้กลิ่นจึงหนีออกไปชิโตเซจึงคิดได้ว่าตอนที่เธอไปงานบางอย่างในศาลเจ้าก็ไม่มีแมลงอยู่ทั้งๆที่ด้านนอกจะเยอะขนาดไหนก็ตามและเธอก็เพิ่งเข้าใจในวันนี้ว่าจบอาซึจิก็เข้ามาขัดโดยได้เข้าไปถามมูซุมิว่าที่นี่มันควรเป็นสถานที่ปลอดภัยไม่ใช่หรือได้ยินแบบนั้นไข่ก็บอกว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นถ้ามูซุมิและไข่อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเพราะมันเพิ่งกลับมาปลอดภัยตอนที่พวกเขากลับมานั่นทำให้อาซึจิไม่พอใจอย่างมากแต่ยังไม่ทันว่าอะไรมิซูซูก็ถามขึ้นอีกว่าตอนนี้มันปลอดภัยจริงๆแล้วใช่ไหมซึ่งมูซุมิก็บอกว่าใช่จากนั้นก็อธิบายถึงหลักการการปล่อยกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่อแมลงของควันธูปและต้นสนอีกครั้งแต่ในตอนนั้นเองโนโซมิก็แทรกขึ้นมาอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดเพราะเธอทำให้เพื่อนคนอื่นๆต้องตายรวมถึงมาริกะด้วยแต่พอพูดไปแบบนั้นทุกคนกลับเงียบไปจนโนโซมิต้องถามว่ามาริกะตายไปทั้งคนทำไมถึงไม่เสียใจกันเลยมามิจึงพูดขึ้นว่ามาริกะเป็นคนที่ทำให้อายุมิต้องตายและนั่นก็ทำให้โนโซมิไม่พอใจอย่างมากก่อนจะเดินเข้าไปถามว่ามันหมายความว่ายังไงจังหวะนั้นเองชิโตเซก็พูดขึ้นว่าสิ่งที่โนโซมิพูดถูกทุกอย่างมันเป็นความรับผิดชอบของมุสุมิมาตั้งแต่แรกรวมถึงความรับผิดชอบของทุกคนด้วยจริงอยู่ว่ามุสุมิมีความรู้ด้านแมลงแน่นมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อในสิ่งที่มุสุมิบอกอย่างจริงใจและตอนนี้ถ้าทุกคนอยากรอดก็ต้องร่วมมือกันให้ดีส่วนความผิดของเธอเองก็คือการที่เธอปล่อยให้ตำแหน่งผู้นำอยู่ในมือของคนอื่นดังนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเธอจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเองประโยคนั้นทำให้มูซุมิถึงกับร้องไห้ออกมาในทางกลับกันมันก็ทำให้อาซึจิไม่พอใจอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงถามออกไปว่าหน่วยกู้ภัยจะมาถึงในวันที่3ใช่ไหมและในตอนนั้นเองไข่ก็พูดขึ้นว่าหน่วยกู้ภัยมาถึงแล้วได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็เดินไปที่บันไดและเห็นว่ามีเรืออยู่ห่างออกไปเห็นแบบนั้นก็พากันโห่ร้องด้วยความดีใจช่วยกันจุดไฟให้โหมกระหน่ำเพราะหวังว่าคนในเรือจะเห็นแต่เรามาเกือบ1 ชั่วโมงเรือกลับไม่มีทีท่าใกล้ขึ้นเลยจะมีการปรึกษากันว่าจะรอหรือจะเข้าไปหาพวกเขาดี หลังจากนั้นการถกเถียงก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะแบบนั้นมุสุมิจึงเดินเข้าไปหาชิโตเซะก่อนจะบอกว่าชิโตเซะต้องเป็นคนตัดสินใจจะรออยู่ที่นี่หรือออกไปหาเรือชิโตเซะเงียบไปพักหนึ่งก็จะบอกว่าพวกเขาจะต้องออกเดินทางในเช้าวันพรุ่งนี้ ว่าแล้วก็หันไปถามมูซุมิว่ามีข้อมูลอะไรที่ควรรู้ก่อนเดินทางบ้าง มูซุมิจึงบอกว่าด้านล่างมีแมงมุมอยู่ รวมถึงร่างของมาริกะด้วย นอกจากนี้แมลงปีกแข็งก็น่าจะรวมตัวกันเร็วๆนี้ เพราะแบบนั้นการออกเดินทางในช่วงที่มองเห็นได้ชัดจะดีกว่า และในคืนนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีแมลงเข้ามา เพราะกลิ่นควันได้กระจายไปทั่วแล้ว และอีกเรื่องที่สำคัญคือต้องสำรวจร่างกายให้มั่นใจว่าไม่มีเลือดไหล เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้แมลงเข้ามาใกล้ ดังนั้นถ้าบนร่างกายมีเลือดก็ควรเช็ดออกให้สะอาด สำหรับการออกเดินทางจะต้องนำไม้สนที่มีควันไปด้วยเพื่อความรวดเร็วในการเดินทาง และต้องลดขนาดของสัมภาระลงด้วย เมื่อให้ข้อมูลครบถ้วนก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนได้ ในคืนนั้นเอง ในตอนที่ทุกคนกำลังพักผ่อน ไคและมูซุมิได้ออกมาจุดไฟด้านนอก ในขณะเดียวกันโนโซมิได้แอบนำมือของมาริกะใส่ไว้ในกระเป๋าตุ๊กตาของมูซุมิ เพราะรู้ว่าแมลงไวต่อกลิ่นเลือดมาก ตอนที่ 28 ช่วงเช้ามืดของวันที่ 4 ที่ติดอยู่บนเกาะ พวกมูซุมิออกเดินทางเพื่อไปยังจุดจอดเรือกู้ภัย หลังจากเดินออกมาได้สักพัก มามิก็ขอพัก แต่ชิโซเซะที่เป็นผู้นำไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะแก่การเดินทาง เพราะแมลงกลางคืนกำลังกลับรัง ส่วนแมลงกลางวันก็จะไม่ออกมาถ้ามีแสงไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงควรใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นจะถึงเป้าหมายใน1ชั่วโมง เมื่อได้รับฟังเหตุผล มามิจึงต้องเดินต่อเพราะถูกมิซุซุมาขู่อีกที ระหว่างเดินทางมาถึงกำแพง มูซุมิก็คิดว่าตอนนี้ร่างของมาริกะและแมลงคงถูกกินไปแล้ว แต่เธอกลับรู้สึกไม่ค่อยดี เหมือนจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น และเพราะแบบนั้นเธอจึงขอให้ทุกคนเร่งความเร็ว เพราะดูเหมือนว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วกว่าที่เธอคาดไว้ อีกด้านโนโซมิเองก็กำลังมองมุซุมิด้วยความไม่เข้าใจ เพราะไม่รู้ว่าทำไมกับดักที่เธอใส่กระเป๋าของมุซุมิเอาไว้จึงไม่ทำงาน จึงได้แต่ขอร้องให้มาริกะช่วยทำให้แผนการของเธอสำเร็จด้วย จังหวะนั้นเองมุซุมิก็มีใบหน้าที่แปลกไป จนชิโตเซะต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงบอกว่ามีแมลงเหม็นอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่ล่าทั้งสัตว์และมนุษย์ ลักษณะพิเศษของมันคือจะมีกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซที่มีผลต่อร่างกายของมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็น host ของปรสิตอีกด้วย และเพราะแบบนั้นมันจึงถูกเรียกอีกชื่อว่าแมลงนักฆ่า ซึ่งอีกเหตุผลที่มันได้ชื่อนี้ก็เพราะถ้าหากปรสิตจากตัวของมันเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์จะป่วยหนักและตายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ หลังจากได้ฟังข้อมูลของแมลงชนิดนี้ ทุกคนก็แตกตื่นไปตามๆกัน ซึ่งเธอยังบอกอีกว่าเธอไม่ถนัดเรื่องแมลงชนิดนี้ ดังนั้นเธอจึงต้องเปิดข้อมูลดู ว่าแล้วก็เปิดกระเป๋าออกโดยไม่ได้สังเกตว่าโนโซมิยืนยิ้มอยู่ใกล้ๆ ซึ่งพอเปิดกระเป๋าเธอก็ร้องออกมา พร้อมกับหยิบมือออกมาจากกระเป๋าแล้วถามว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาซึชิที่รู้ว่ามันคือมือของมาริกะก็ตกใจก่อนจะวิ่งออกไปแม้ว่ามุสุมิจะห้ามเอาไว้ก็ตามและทิศทางที่เขาวิ่งไปคือจุดที่แมลงเหม็นรวมตัวกันอยู่และเพราะแบบนั้นพวกมันจึงพากันวิ่งลงจากก้อนหินเข้าใส่เขาซึ่งมุสุมิตกใจมากที่ได้เห็นความเร็วของพวกมันและเธอเชื่อว่าเป็นเพราะได้กลิ่นเลือดอย่างแน่นอนแมลงเหม็นเข้าไปล้อมอาซึชิเอาไว้จนเขาต้องร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีใครเข้ามาช่วยเพราะตอนนี้คนอื่นที่เหลือกำลังยืนรวมกันเป็นวงกลมและปกป้องการจู่โจมของแมลงอยู่ ตอนที่ 29 ใครตะโกนบอกคนอื่นๆว่าเขาเริ่มจะต้านแมลงเหม็นไม่ไหวแล้วเพราะพวกมันแข็งแกร่งเกินไปได้ยินแบบนั้นมูซุมิก็บอกให้เขาใช้ไฟจัดการมันซึ่งก็ได้ผลพอประมาณในขณะเดียวกันอาซึชิก็ถูกพวกมันไต่ขึ้นมาตามตัวก่อนจะใช้เข็มแหลมแทงเข้าไปตามร่างกายของเขาซึ่งสิ่งที่เขาทำได้คือโวยวายถามว่าเขาจะไม่ตายใช่ไหมเห็นแบบนั้นมูซุมิก็เข้ามาหาเขาพร้อมกับบอกว่าอย่าขยับและไม่ต้องกลัวเพราะยังไงเขาก็จะได้รับการรักษาเมื่อไปถึงเรือว่าแล้วก็อธิบายทุกคนได้รู้ว่าแมลงเหม็นจะสื่อสารผ่านทางกลิ่นดังนั้นสิ่งที่จะตัดไม่ให้พวกมันรวมตัวกันมากขึ้นคือการจุดไม้สนให้ควันดับกลิ่นพวกมันไป ได้ยินแบบนั้นใครก็รีบลงมือทันทีแต่มันก็สายเกินไปเพราะจู่ๆคาซึมิก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับบอกว่าพวกมันอยู่บนต้นไม้เต็มไปหมดพอเห็นแบบนั้นใครก็เข้ามายืนประกบหลังมุซุมิพร้อมกับบอกว่าพวกเขาแพ้แล้วแต่เธอก็ได้แต่บอกว่าอย่ายอมแพ้และในตอนนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้นก่อนที่แมลงเหม็นที่อยู่บนต้นไม้จะกระเด็นออกไปด้วยแรงกระสุนพวกเขาจึงรีบหันกลับไปดูที่ต้นเสียงและเห็นว่ามีผู้ชายสองคนยืนอยู่ไม่นานปืนก็ถูกยิงออกมาอีกครั้งก่อนจะมีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากหลังต้นไม้ว่ามาช่วยแล้วได้ยินแบบนั้นทุกคนก็วิ่งไปทางที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่โดยปล่อยให้ผู้ชายสองคนจัดการแมลงต่อไปแต่ไม่นานพวกเขาก็บอกว่าไม่ควรจะเอากระสุนมาทิ้งแบบนี้ซึ่งพอมุสุมิได้ยินก็บอกว่าให้ไปที่แม่น้ำเพราะแมลงเหม็นจะไม่ตามลงไป ซึ่งทุกคนก็ไปตามที่เธอบอกเมื่อทุกอย่างกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติผู้หญิงที่มาใหม่ก็ได้บอกว่าเธอชื่อเรียวโกะเป็นลูกเรือตรวจการของญี่ปุ่นและที่มาที่เกาะนี้เพราะไม่ได้รับการติดต่อมา2 สัปดาห์แล้วว่าแล้วก็ถามกลับไปบ้างว่าพวกมุสุมิมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทุกคนจึงช่วยกันเล่าว่าพวกเขามาที่นี่เพราะเหตุการณ์เครื่องบินตกและเท่าที่รู้คือเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่พอเห็นว่าทุกคนสลดลงไปป๊อปจึงบอกเรียวโกะว่าค่อยคุยเรื่องนี้เมื่อกลับถึงเรือแล้วจะดีกว่าเพราะที่นั่นยังพอจะมีคนช่วยให้สบายใจมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นจะออกสำรวจเกาะอีกครั้งแต่ไม่ใช่แค่เขาแต่เป็นทุกคนด้วยพอได้ยินแบบนั้นชิโตเซที่รู้สึกว่าประโยคนี้มันดูแปลกๆจึงถามกลับไปว่าเขาหมายความว่ายังไง แต่ยังไม่ทันได้รับคำตอบ เรียวโกะก็ตะโกนต่อว่าป๊อปที่พูดจาให้คนอื่นเป็นกังวล แต่เขากลับหันมายิ้ม พร้อมกับบอกว่าทุกคนจะปลอดภัยถ้าอยู่กับเขา เพราะเขาเป็นคนเก่งของชมรมล่าสัตว์ที่จะไม่ยอมให้มีสัตว์มารบกวนเด็ดขาด และคำพูดของเขาก็ทำให้บรรดาผู้หญิงในกลุ่มรู้สึกเบาใจขึ้นมาก จากนั้นเรียวโกะก็บอกว่าถ้าเดินตามแม่น้ำไปจะเจอจุดที่พวกเธอทิ้งสมอเรือเอาไว้ เซนสันจึงเสริมขึ้นว่าพวกเขาต้องรีบหน่อยเพราะอาซูชิต้องได้รับการรักษาโดยด่วน จังหวะนั้นเองร่างของป๊อปก็ถูกกระชากออกไป ซึ่งพอเห็นร่างของสิ่งสิ่งนั้นมุสุมิก็บอกทุกคนว่ามันคือแมลงปอน้ำที่เป็นราชาแห่งแม่น้ำ และแล้วเกาะแมลงยักษ์เล่มที่ 4 ก็จบลง เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเกาะแมลงยักษ์เล่มที่ 5 ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน